ร่วมงาน GuitarMag วันนี้ได้รับรางวัลอะไรหรือยัง
ยังครับ เพราะว่าเหมือนมีชื่ออยู่ครับ มีชื่อเข้าชิง โปรดิวเซอร์แล้วก็มีชื่อศิลปิน popular หรือเปล่าไม่รู้นะ มี
New Wave
New Wave
เวฟ
หน้าใหม่
หน้าใหม่ครับ
ครับ
เป็นไง
ตื่นเต้นไหมความรู้สึกเราเป็นยังไง
โอ้ยตื่นเต้นครับ เพราะว่า ก็มีศิลปินที่เข้าชิงเยอะแยะเลยครับ ผมก็คิดว่าที่เข้าชิงทั้งหมดนี้ก็คือเป็นศิลปินที่คุณภาพทั้งหมดเลยครับ แค่มีชื่อผมก็โอเคแล้วครับ ดีใจแล้ว
ก็เรียกว่าเป็นปีนี้เป็นปีทองของโจอี้เนาะที่เราเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่มีผลงานได้เข้าชิงด้วย
อ๋อก็รู้สึกว่า
เป็นยังไง
ถ้าแบบเป็นปีทองก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีทองที่ดีที่สุดของผมในปีนี้เหมือนกัน เพราะว่า ทั้งแบบมีงานเพลงอะไรออกมาแล้วแบบเพลงดังอะไรแบบนี้ครับ ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสสำหรับผมนะครับ พี่ๆยื่นโอกาสให้ไม่ว่าจะเป็นทางค่ายทาง PR ทาง ผู้อยู่เบื้องหลัง โปรดิวเซอร์ ผู้กำกับทำ MV ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้กระทั่งแฟนเพลง ก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้แบบผมมีวันนี้ได้ก็ผมก็คิดว่าคือพลังของทุกคนนะครับทำให้ผมมีวันนี้
อันนี้งานเราแน่นยาวไปถึงสิ้นปีเลยปะ
ใช่ครับงาน
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีเลยครับ
แล้วอย่างนี้ค่าตัวโจอี้ เรียกว่ายังไงครับขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยไหม
โอ้ยังเลยครับขึ้นไปเรื่อยๆตาม step ครับ ขึ้นไปนิดหน่อย อ๋อครับ
มองกล้อง
อ๋อมองกล้องไหนครับ
เออ
เป็นยังไงค่าตัวเห็นว่า ค่าตัวโจอี้
อัพขึ้นไหม
up ขึ้นเลยพอเราแบบงานแน่นอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือ up ค่าตัวขึ้นครับ เพราะว่าตอนแรก ก็ค่าตัวยังไม่อันนี้มาก พอมีงาน <laughs> พอนี้เยอะเริ่มขึ้นค่าตัวนิดหน่อยครับ ก็ขึ้นไปตาม step แต่ละเดือนแต่ละเดือนครับ แต่ก็ยังไม่แพงครับ
ก็คือสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลครับ แต่ว่าผมเล่นถวายชีวิตครับ
อย่างเรารับงานเยอะทุกวันนี้เป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง
เป็นห่วงครับ เป็นอยู่ครับตอนนี้ผมเป็น GERD
เป็นอะไรนะ
คืออะไรนะ
เป็น GERD
แปลว่าอะไร
เหมือนมันเป็นกรดไหลย้อนมันดันขึ้นแล้วมันทำให้หายใจไม่อิ่ม
กลัวว่าถ้าเกิดมันเรื้อรังจะกระทบกับงานที่เราทำ
กลัวครับกลัวแต่ว่าผมอ่ะ ผมก็ตอนนี้ผมก็รักษาตัวเองครับ กินแบบเริ่มไปปรึกษาหมอ แล้วก็แต่ตอนนี้สุขภาพไม่เป็นไรแต่ตอนนี้แบบบาดเจ็บซะส่วนใหญ่ไปเตะบอลอะไรนี่บาดเจ็บ
มันเกิดจากอะไรกินข้าวเย็นเหรอกินข้าวดึก
กินข้าวไม่บ่อย กินข้าวไม่ถูกตรงเวลากินเผ็ด
อ๋อ
กินดึกหลังจากเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
ใช่ครับกินเผ็ด
ไปตัดกระเพาะเหมือนพี่คนนี้ดิ
ไม่แล้วมันมีผลกระทบกับการร้องเพลงไหม
มีครับถ้าช่วงที่เป็นหายใจไม่อิ่มมากๆเนี่ยก็ร้องเพลงก็จะหอบ อย่างนี้เลย
จากที่มันพักงานหรือว่าลดงานลงมาเพื่อดูแลตัวเอง
เริ่มลดมาแล้วครับ ลดจากจาก28งานต่อวันต่อเดือนลดมาเหลือ16 17งานครับเพราะว่าลดให้ไปแบบมีไปถ่ายโฆษณาอะไรบ้างครับ
อย่างนี้ก็ใช้เอวบั้นเอวในเพลงบุญบั้งไฟเดือนหกไม่ค่อยได้แล้ว
ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นขาพลิกขาป่วยเหมือนเดิมครับมันยังไม่หายก็ยังโดดไม่ได้ก็ยังเต้นไม่ได้เต็มที่ครับ
แต่ยังไงเราก็คือทำงานเพราะว่าอยากจะโปะบ้านเร็วๆ
ใช่ครับก็ทำงานเผื่อว่าวันหนึ่งจะโปะบ้านได้แล้วก็จะได้แบบ ได้ไป ได้หาที่ทางที่ใหม่ๆทำบ้างอะไรแบบนี้ครับ
อย่างตอนนี้เราเริ่มปรับตัวได้หรือยังคะเวลาไปไหนมาไหนไม่มีคนแบบว่าคอยจับจ้องคอยแบบว่าไม่น่า
ก็มีบ้างครับมีปรับตัวนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นกับแฟนเพลงที่เข้ามาทักทายเพราะว่าเรากลัวว่าเราผมแต่งตัวเมื่อที่มางานเนี่ยรปภ.ก็ยังเกือบไม่ให้เข้านะ ผมใส่กางเกงยีนมา ก็แบบ ก็เนี่ยครับก็กลัวแบบเขาทักผิดคนอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
มันลดเราระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมถ้าสมมติว่าได้ทำอะไรไปมันเป็นข่าวมันเป็นดราม่า
ระมัดระวังครับระมัดระวังเพราะว่า เรื่องแบบการใช้การแบบทำอะไรแบบนี้ครับแบบก็กลัวแบบตัวเองแบบ มีทำสิ่งที่ไม่ดีออกมาอะไรนี้ก็มีบ้างครับ
แล้วเราต้องทำยังไงไหมให้คนรู้ว่าเราเป็นศิลปินให้เรารู้ว่าเป็นดารา
ไม่ครับ
คิดว่าต้องทำยังไงไหม
ไม่มีครับผมก็ใช้ชีวิตทั่วไปเลยครับ
ไม่แบบต้องแต่งหล่อออกบ้านตลอดเพื่อให้คนรู้ว่าฉันเป็นศิลปินนะ
โอ้ยไม่มีใส่เกิบชีพยางออกบ้านเลย
แต่มีหลายคนเนี้ยพอดังมากๆก็จะโดนในเรื่องของอดีตเรากลัวไหมคะ
ผมไม่กลัวครับเพราะว่าอดีตผมบอกไปหมดแล้วว่าอดีตผมมันก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่า สมัยก่อนก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปไทยบ้าน ผมจุดพูดถึงไหนแล้วนะ ก็เป็นวัยรุ่นไทยบ้านทั่วไปครับอดีต
เป็นไงแฟนคลับเยอะเห็นไหมเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับเย้ ก็อดีตก็ไม่ผมคิดว่า ผมไม่ค่อยมีอดีตที่ไม่ดีเพราะว่า ก็แก้รอแก้ศูนย์หมดแล้วตอนเรียนมัธยม
วันนี้เจอเหตุการณ์ยังเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้อยู่ไหม
ช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยแล้วครับ
ไม่ค่อยแล้ว
ไม่ค่อยเพราะว่าเราเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งที่แล้วอะคะทางเราหรือทางค่ายเองมีมาตรการในการดูแลเราในเวลาไปออกงานยังไงบ้าง
มีครับมีคือเริ่มกำชับทางร้านว่าแบบการ์ดอย่างเงี้ยต้องมีคุมหน้าเวทีบ้าง ถ้าจะในกรณีที่สังเกตพฤติกรรมคนถ้าคนเมามากๆถ้าคนเมามากๆก็จะมีความแบบสังเกตว่าเขาจะมาขึ้นมาบนเวทีหรือเปล่าอะไรแบบนี้มีเริ่มมีครับ
แต่เราเหมือนเราก็มีการแบบรับมือแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น
ใช่ครับผมว่าไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแต่แรกครับเพราะแบบก็ไม่มีอารมณ์อะไรเล่นไป มีความสุขไปไม่ได้สนใจโลกอะไรทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมีงานอะไรทุกวันนี้ในพรุ่งนี้เนี่ย
แต่คือตอนนี้ก็คือรับมือได้หมดแล้ว
ได้ครับได้เลยสบายมากแบบ เคยเจ็บกว่านี้มาเยอะ แล้วมอเตอร์ไซค์ล้ม มอไซค์ล้มเจ็บกว่านี้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่ๆนะครับ